พี่หมอมาศคะสำหรับผู้สูงอายุแล้วเนี่ยการเล่นโยคะหรือพิลาทิสเนี่ยช่วยชะลอความเสื่อมของกระดูกจริงไหมคะ
เอ๊ะโยคะกับพิลาทิสจะได้ประโยชน์กับกระดูกจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ การออกกำลังกายมีผลในการกระตุ้นกระดูกครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยเด็กที่อยากจะให้ตัวสูงนี่นะครับ จะต้องเป็นการออกกำลังกายที่ลงน้ำหนัก เพราะว่าการกระแทกลงไปบนกระดูกเนี่ยจะส่งเสริมการยืดของกระดูก ดังนั้นการออกกำลังกายอย่างเช่น กระโดดเชือกบาสเกตบอลวอลเลย์บอลจะมีการลงน้ำหนักบนกระดูก แต่ในผู้สูงอายุเนี่ยจะไปออกกำลังกายอย่างนั้น บางครั้งมันอาจจะเกิดอันตรายมากกว่านะครับ เพราะกระดูกอาจจะบางอยู่แล้วทำให้กระดูกหัก ดังนั้นเราพบว่าการออกกำลังกายที่มีการยืดเหยียดของกระดูกหรือกล้ามเนื้อ ส่งผลทำให้เกิดความแข็งแรงของกระดูก และป้องกันกระดูกบางกระดูกพรุนได้ ดังนั้นโยคะนี่นะครับหรือพิลาทิสเนี่ยมันจะมีการออกกำลังกายที่มีการยืดเหยียด และส่งผลลงบนกระดูกและกล้ามเนื้อ ก็มีงานวิจัยเกินกว่า 10 ปีนะครับที่พบว่าได้ประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกัน แม้ว่าโยคะจะเป็นเพียงแค่ 12 นาที ก็ส่งผลให้ชะลอความเสื่อมของกระดูกบางกระดูกพรุนได้ด้วย นอกจากนี้แล้วการเล่นโยคะหรือพิลาทิสเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง แล้วก็ส่งเสริมสมดุล การรักษาความสมดุลหรือความยืดหยุ่นของร่างกาย แล้วก็เป็นการออกกำลังกายที่ผ่อนคลายแล้วก็ลดความเครียด ดังนั้นแก่ๆแล้วนี่นะครับอย่าไปกระโดดโลดเต้นแบบเด็ก ๆเขาถ้าอยากให้กระดูกแข็งแรงออกกำลังกายครับแม้แต่การออกกำลังกายแบบน้อยๆโยคะหรือพิลาทิสเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ได้ประโยชน์แน่นอนครับแล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุด้วยเช่นเดียวกันครับ